ครับในคลิปนี้นะครับ เราก็จะต่อจากคลิปที่2เนาะซึ่งคลิปที่2เนี่ยก็เป็นการเรียน โดยใช้เทคนิค การแบ่งแรงดันแล้วก็การแบ่งกระแส นะครับ ซึ่งคลิปนี้นะครับก็จะนำเทคนิคที่เราเรียนในคลิปที่2เนี่ยมา ประยุกต์ใช้ ในการทำข้อสอบ ที่จะสอบเข้ามหาลัยเนาะซึ่งข้อสอบ ในข้อนี้นะครับก็จะเป็นข้อสอบที่ เกี่ยวกับข้อสอบ PAT นะครับ PAT 2 PAT 3นะครับแต่ในข้อนี้เนี่ยก็จะเป็นแนวข้อสอบ PAT 3ซึ่งข้อสอบ PAT 3คืออะไรครับ ข้อสอบ ที่ใช้วัดความรู้ทาง วิศวกรรมนะครับวิศวะเนาะ ซึ่งในข้อนี้นะครับ เรามาดูกันนะครับว่าเขาบอกว่ายังไงจากวงจรข้างล่าง นะครับ จงหาแรงดันที่ตกคร่อมตัวต้านทาน4โอห์ม ซึ่งในข้อนี้เนี่ยโจทย์เขาถามว่าตัวต้านทาน4โอห์มที่ตกเนี่ยจะมีแรงดันตกคร่อมเท่าใด ถูกไหมครับ ยังไงต่อสิ่งแรกที่เราจะทำข้อสอบข้อนี้ได้เราต้องมีพื้นฐานเกี่ยวกับ การต่อวงจรถูกไหมครับซึ่งในข้อนี้เนี่ยก็จะเป็นวงจรที่ซับซ้อนอยู่นะ ก็มีทั้งต่ออนุกรมแล้วก็ขนานผสมปนเปกันไป สิ่งแรกเราก็ทำการวาดรูปก่อนเนาะเพื่อจะ หา แรงดันในแต่ละจุดได้ อันนี้ก็เป็นเท่าไหร่ครับอันนี้เป็น20โวลต์อันนี้6โอห์ม อันนี้20โอห์มอันนี้10โอห์มส่วนนี้นะครับอันนี้10โอห์มนะครับ10โอห์มมายังไงครับมาจาก2ตัวนี้ต่ออนุกรมกันถูกไหมครับก็คือ4โอห์มแล้วก็6โอห์มก็ต่ออนุกรมกันก็จับมาบวกกันเฉยๆไม่มีอะไรครับ ทีนี้เราเห็นตัวนี้ไหมครับ3ตัวนี้มันต่ออะไรกันครับ มันต่อ ขนานกันถูกไหมครับมันต่อขนานกันนะเพราะฉะนั้นเนี่ย R 20 10 แล้วก็10โอห์มเนี่ยต่อขนานกันนะจะเป็นเท่าไหร่ครับ ก็หาได้จาก R เท่าไหร่ครับ R 1ส่วน R รวม ถูกไหมเท่ากับ1ส่วน R 20บวก1ส่วน R 10บวก1ส่วน R 10ถูกไหมครับ ก็จะได้เป็นเท่าไหร่ครับก็จะได้1ส่วน R รวม เท่ากับ1ส่วน20บวก1ส่วน10บวก1ส่วน10ถูกไหมครับ ก็เป็นเท่าไหร่ครับ R รวมของเราก็จะมีค่าเป็น 4 ถูกไหมครับ 4 โอห์มนะ 4 โอห์มนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย พี่ก็จะทำการวาดวงจรใหม่เนาะ ก็จะเป็นเท่าไหร่เนาะ ก็จะเป็น อันนี้ 10 โอห์ม ไม่ใช่ อันนี้ 4 โอห์ม ถูกไหมครับ อันนี้ 4 โอห์มเนาะ อันนี้ 6 โอห์ม อันนี้ 20 โวลต์ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราเห็นได้ไหมครับว่า 2 ตัวนี้มันทำการต่ออะไรกันครับ มันต่ออนุกรมกัน เพราะฉะนั้นเราสามารถแบ่งแรงดันได้ไหม ซึ่งเรารู้แล้วใช่ไหมว่าแรงดันรวมเป็นเท่าไหร่ครับ 20 โวลต์ โอเคนะ ฉะนั้นเนี่ย ก็ทำการแบ่งครับ V ที่ตกคร่อม 4 โอห์มเป็นเท่าไหร่ครับ ก็ R 4 โอห์ม คูณอะไรครับ คูณกับ R รวม คูณกับ V รวมนะครับ ขออภัยด้วย คูณกับ V รวมเนาะ ส่วนอะไรครับ ส่วนด้วย R รวม แทนค่าซิ ก็เป็น 4 คูณ 20 ส่วนอะไรครับ ส่วน 10 เนาะ ก็คือ R รวมของเราก็เท่าไหร่ครับ 6 บวก 4 นั่นเอง โอเคนะ โอเคนะ ก็จะได้อะไรครับ ก็จะได้ V ที่ตกคร่อม 4 โอห์มนะครับ V ที่ตกคร่อม 4 โอห์มเนี่ย เป็นเท่าไหร่ครับ เป็น 8 โวลต์ โอเคนะ ซึ่งจะเห็นได้ว่าเนี่ย ไอ้ 4 โอห์มตัวนี้นะครับ มันเกิดจากการต่ออะไรกัน มันเกิดจากการต่อของ 3 ตัวนี้ถูกไหมครับ การต่อขนานของ 3 ตัวนี้นะ เพราะฉะนั้น 3 ตัวนี้เนี่ยต้องมีศักย์ไฟฟ้าแต่ละตัวเนี่ยเท่าไหร่ครับ เท่ากับ 8 โวลต์นะ ถูกไหมครับ เท่ากับ 8 โวลต์นะ ฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ก็มีศักย์ไฟฟ้าเท่าไหร่ครับ 8 โวลต์ อันนี้ก็ 8 โวลต์ อันนี้ก็ 8 โวลต์ ถูกไหมครับ โอเคนะ แต่ทีนี้เนี่ย ซึ่งโจทย์เขาถามว่ายังไงครับ เขาถามว่า V ที่ตกคร่อม 4 โอห์มตรงนี้เนี่ยมีศักย์ไฟฟ้าเท่าใด ซึ่ง 2 ตัวนี้นะครับ มันต่ออะไรกันครับ มันต่ออนุกรมกัน ถูกไหม มันต่ออนุกรมกัน ซึ่งต่ออนุกรมกันแล้ว รวมกันแล้วได้ 10 โวลต์ 10 โอห์ม ซึ่งมีศักย์ไฟฟ้า 8 โวลต์ ศักย์ไฟฟ้ารวม 8 โวลต์ตรงนี้ ก็สามารถแบ่งแรงดันออกไปได้อีก ถูกไหมครับ ทีนี้เราจะมาแบ่งแรงดันต่อเนาะ อะไรครับ V 4 โอห์ม ถูกไหมครับ V 4 โอห์มคูณอะไรครับ ก็จะได้มีค่าเป็น R 4 โอห์มคูณกับเท่าไหร่ครับ คูณกับ V รวม ส่วนด้วย R รวมเหมือนกัน แทนค่าครับก็เป็น 4 แล้ว V ของเราคืออะไรครับ V ของเราคือตัวนี้ ถูกไหมครับ 8 หารอะไรครับ หาร R รวม R รวมของเราคือตัวไหนครับ 10 โอห์ม ถูกไหม ก็เป็นเท่าไหร่ครับ 10 เนาะ โอเค ต่อครับ ฉะนั้น V ที่ตกคร่อม 4 โอห์มมีค่าเป็นเท่าไหร่ครับ คิดเลขออกมาก็เป็น 32 ส่วน 10 เนาะ หารเลขออกมาก็เป็น 3.2 โวลต์ ตอบครับ เห็นไหมครับ นี่คือการนำนะครับ การนำเทคนิคการแบ่งแรงดัน และก็การแบ่งกระแสมาช่วยในการทำโจทย์เนาะ แต่ว่าในข้อนี้นะครับ ก็จะใช้แค่เทคนิคการแบ่งแรงดันก็ได้ หรือสามารถแบ่งกระแสก็ได้นะครับ อยู่ที่ความถนัดของใครมัน แต่ในข้อนี้เนี่ยพี่จะใช้เทคนิคแค่การแบ่งแรงดันเท่านั้นนะครับ ตอบข้อ1เนาะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ